สวัสดีครับผมสายฟรีสปอร์ตนะครับ วันนี้ก็มี future player เข้ามาใหม่นะครับ ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ต้องการ สาม ตัวเท่านั้นนะครับกองเต้กูตัวแล้วก็ล็อบโบนะครับ โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไปเริ่มเปิดกันเลยครับผม โอเคครับมาดูกันครับว่าครั้งแรกจะได้ใคร ไปครับ มาแล้วครับครั้งแรก อือหือน่าจะเป็นโกมองนะครับ คิงลิสโกมองนะครับ นี่ โอเคครับได้อยู่ครับคิงลิสโกมอง ต่อกันเลยครับครั้งที่สอง ไปครับ มาแล้วครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ ใครครับ อือหือแบร์นาโดซิลวาครับ ก็พอได้ครับพอได้ แบร์นาโด โอเคถือว่าโอเคระดับหนึ่งครับ ต่อเลยครับครั้งที่สาม ไป ครั้งที่สามครับ อือคิงลิสโกมองอีกแล้ว ซ้ำครับ อือหือ ไม่เป็นไรครับยังเหลืออีกสองครั้ง มาครับครั้งที่สี่ จะเป็นใคร พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เบร์นาโดอีกแล้วครับ โอ้โห จะซ้ำไปไหนครับเนี่ย ตายตายอย่างเงี้ย กดไปเลยครับ ไม่สนละ แม่งได้ใครครับมันได้ไปยิบหาย สเปนครับ กูตัวเฮียอือหือชัวเฟลิกครับ โอ้โห ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ เอส เอส เนี่ย ตำแหน่งเนี้ย เปิดไอคอนต่อเลย ไป ไม่ออกครับไอคอนฟรี ครั้งแรก ได้ใครเนี่ย เล็กซิสซานเชสครับ ตามไป ครับครั้งสุดท้ายไอคอนิกฟรีไปครับ ไม่แตกเลยครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ใครครับเนี่ย อ๋อ ผู้รักษาประตู แคทเปอร์ชไมเคิล โอเค คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสายฟรีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ